สวัสดีจ้า ป้าเกดนะคะ วันนี้ป้ามาฉีดยาวัคซีน โควิดนี่แหละค่ะ รอบนี้เป็นรอบของป้าแล้วค่ะ รอบอายุ63 60ขึ้นนะคะ ป้าก็อายุ63แล้วได้รอบนี้แหละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะตึกตรงกลางตรงเก่านี่แหละค่ะ คนรอเข้าคิวค่ะ โอ้คนเยอะจังเลย เข้าคิว โอ้ฉีดกันเยอะเลย ฉีดยาวัคซีนเสร็จแล้วจ้า ช่วงนั่งรอดูอาการค่ะ ก็หวังว่าจะไม่แพ้ค่ะ นั่งรอดูอาการสักแป๊บ ป้าหนูมาเป็นเพื่อนค่ะ สู้สู้ ป้าหนูสู้สู้สู้ด้วยกัน หวังว่าจะไม่แพ้ค่ะ <laughs> ก็ได้ยาไฟเซอร์ค่ะ เข็มแรกก็รู้สึกกลัวละค่ะ เพราะว่าป้าเคยแพ้ค่ะ ป้าเคย ตื่นเต้นป้าเคยแพ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยค่ะ <laughs> เคยแพ้ก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึก <laughs> กลัวมากกลัวมั่งนั่นแหละ บางคนเขาก็แพ้เนาะ เขาได้เข้าโรงพยาบาลบางคนนะคะ นี่เลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> เดินออกมาแล้วค่ะฉีดยาออกมาแล้ว นั่งพัก 20-30 นาทีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้ว อาการก็ปกติดีค่ะ อาการปกติดี มีน้ำยา ล้างมือ น้ำยาล้างมือก่อนออก โอ้รถไฟผ่านพอดีเลย นะคะ รถไฟผ่านพอดีเลย นะคะ นี่แหละตรงเก่านี่แหละค่ะ
ขับปนูมาฉีดอะไร
เขาจัด ตรงเก่าที่พาป้าหนูมาฉีดนี่แหละ ก็เขาจัดให้ ฉีดตรงนี้แหละค่ะ ละแวก2 อำเภอนะคะ
โอ้มื้อนี้บ่ต่ำ2,000 คนหรอกนะ
คนเรียงคิวเยอะเลยค่ะ
คนเรียงคิวเนี่ยฉีดถึง1 ทุ่มพุ่นละมั้ง
ก็ข่าวว่าจะฉีด ให้เสร็จ นี่แหละค่ะ เดือนสิงหาเนี่ยค่ะ
ภายในเดือน
จะฉีดให้เสร็จทั้งประเทศแหละค่ะ นกนางนวลนกนางนวล
อยู่ไหน
นู่น
อ๋อ
นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ก็เข็มแรกก็ผ่านไป ก็อาการก็ยังปกติ ก็คิดว่าไม่มีอะไรอะค่ะ ก็จะนัดอีกทีเดือนสิงหา นู่นแหละค่ะ สวัสดีจ้า มาแวะกินซูชิกันจ้า ซูชิใส่กุ้งจ้า อันนี้น่ารักจังเลย กาเหยียบน้ำ <laughs> เหยียบน้ำซอส น่ารักจังเลย เนี่ยค่ะ น่ารักจังเลย เดี๋ยวป้ากลับกล้องก่อน